แรกๆในงานแรกเลย งานขึ้นบ้านใหม่ของตัวเองวันที่7ที่7เนี่ยจะถึงนี้
ก็มาเลือกร้านจุ๊บนี่คือเห็นจากตรงไหนครับ
นะ นี่แหละใน YouTube เนี่ยผ่านมาดูหลายสำนักแล้ว
ผ่านมาเรื่อยหรือว่าไง
ก็โอเค อันนี้พอราคาจับต้องได้
อ๋อครับผมราคาจับต้องได้นะครับ
สินค้าก็มาตรฐาน
สินค้ามาตรฐาน
ไว้ใจช่าง
อ๋อครับผม ก็เอาไปใช้งานเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
งานเกี่ยวกับงานการกุศลนี่แหละงานการ ประชาสัมพันธ์ต่างๆ
อ๋อครับก็คือซื้อเป็นของตัวเองเลยว่างั้นเถอะ
รอหลวงไม่ได้แล้ว
<laughs> โอเคครับ
<laughs>
โอเคครับขอบคุณนะครับมาจากไหนนะครับลูกค้า
ครับ มาจากทองหล่อครับทองหล่อ
อ๋อมาจากทองหล่อนะครับครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ผมก็สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทางแฟนเพจ พจน์ คนยโสนะครับวันนี้มาถึงร้านนะครับจุ๊บ อินเตอร์นครปฐมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่ไว้ใต้คลิปนะครับอยู่หน้าคลิปก็มีนะครับวันนี้ ชุดมาตรฐานนะครับชุดขายดีของทางร้านนะครับเดี๋ยว มารอรับชมนะครับว่าสเปคของเครื่องเสียงชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งร้องแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาว่าทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับร้อนก็คอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วสิแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่อย่าเอามาใหม่แก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง ว่าเครื่องดื่มจะแรงพอ
เดี๋ยวบอกสเปคนิดนึงครับตัว
ครับผม
นี้มีเป็นชื่อชุดอะไรครับ
ชุดนี้เป็นชุด เริ่มต้นนะครับ อุปกรณ์ครบของเรานะฮะที่เราจัดนะครับ 26,000 บาทนะชุดนี้ก็จะได้อุปกรณ์ไปครบแบบนี้เลยนะครับไม้อัดแท้นะครับตัวนี้
ครับผม มีอะไรบ้าง ไม้อัดแท้นะครับชุดไม้อัดแท้
นะครับผม ก็เริ่มต้นที่เบสนะครับ1คู่นะครับ15 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรกระแทกข้างนะครับ ดอกเบส500 วัตต์นะครับกลางแหลมเป็น 12 นิ้วนะครับกลาง 300 วัตต์แหลมจรวดใหญ่ 500 วัตต์นะอันนี้จะเป็นตู้เรางานไม้อัดแท้นะครับมีตะแกรงให้พร้อมสีระเบิดนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยชุดเครื่องปรุงก็มาที่ mix นะครับ mix ตัวนี้จะเป็นรุ่น Pro 7นะครับ Pro 7
เป็น ของสตอมไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นของ Storm เองเลยแล้วก็บลูทูธ USB พร้อมนะครับนี่ครับเล่นบลูทูธ USB ได้เอฟเฟกด้วยนะครับเอฟเฟกไมค์ด้วยนะครับสำหรับ mix ตัวนี้นะครับไมค์5ช่องนะครับผม สายสัญญาณสายต่อนะครับโน้ตบุ๊กโทรศัพท์เราให้ไปครบนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับปลั๊กไฟ ST8 Storm 1 ชุดนะฮะตัวนี้ นะครับควบคุมไฟทั้งหมดนะครับผ่านปลั๊กนี้ปลั๊กเดียวนะครับไมค์ลอย 1 ชุดนะครับ cross 2ทาง 1 ตัวนะครับแล้วก็ power นะตัวนี้จะเป็น MX 1000 2 ตัวนะครับตัวนี้จะ600 วัตต์นะครับขับเบสซ้ายนะครับเบสขวานะครับแล้วก็กลางซ้ายกลางขวาแยกอิสระเสียงระบบเสียงสเตอริโอนะ rack ไม้1ใบนะครับสายต่อนะครับด้านหลังจะเป็น Speakon นะครับ
เดี๋ยวไปดูนิดนึงครับ
มาดูเลยครับทางไหนก็ได้
ไปเดินตรงนี้ครับ สายต่อ Speakon ด้านหลัง
น่า Speakon เราจะให้ไป2สีนะครับน้ำเงินกับแดงนะครับมันจะแยกอย่างชัดเจนนะครับ power ตัวบนนะจะเป็นกลางนะครับเราก็ใช้ Speakon สีแดงนะครับแยกไปซ้ายแยกไปขวานะครับ power ตัวล่างเราขับเบสนะครับเราก็เป็นสีน้ำเงินนะครับเราก็แยกซ้ายขวานะครับอิสระเลยนะครับชุดนี้ ขายดีอันดับหนึ่งของร้านนะเพราะเป็นชุดแบบกึ่งบ้านนะครับในบ้านในห้องนะครับนอกบ้านกลางบ้านนะครับตากฝนตากแดดได้เลย 26,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้มารับเองที่หน้าร้านนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผมก็
ก็คือ ลูกค้าสามารถสั่งต่างจังหวัดได้ไหม
ใช่ครับจัดส่งได้นะครับมี2อย่างนะครับจัดส่งผมจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ
ครับ
ค่าจัดส่งแบบโอนทั้งหมดนะครับบวก500 บาทจาก 26,000 เป็น
อืม
26,500 นะครับแต่มีปลายทางด้วย
อืม อืม
ปลายทางก็จะส่ง 1,000 บาทนะครับลูกค้ามัดจำให้ทางร้าน 1,000 บาทแล้ว 26,000 ไปเก็บหน้าบ้านคือค่าของค่าส่งมัดจำให้ทางร้านก่อน
อืม อ๋ออันนี้คือการจัดส่งทางไกลทางไกลนะครับ
นะครับ แบบปลายทางใช่เพราะว่าปลายทางอ่ะมันต้องมัดจำกันนิดนึงเพราะว่าค่าขนส่งมันค่อนข้างสูง
แล้วถ้าระยะใกล้ๆก็คือเราจัดส่งได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับถ้าไม่เกินมากก็ขับรถไปส่งถึงที่เลย
อ๋อ
ครับผมก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะขนส่งไกลๆภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานนะครับสั่งหมดนะครับชุดนี้ 26,000 บาทครับ
26,000 บาทนะครับอันนี้คุณภาพเสียงสุดยอดนะครับกระแทกข้างนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวฟังเสียงอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับเดี๋ยวฟังเสียงไมค์ก่อนเดี๋ยวผมจะ test ทดสอบไมค์ว่า
อ๋อโอเคเดี๋ยว test ไมค์ก่อนนะครับ
ไมค์ตัวนี้จะเป็น เอฟเฟกต์แท้นะครับ เช็คเช็ค two เช็ค two สวัสดีครับ1 2 3 4 5ทดสอบทดสอบเช็ค two ชื่อ1 2สวัสดีครับนะตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์แท้เลยนะครับตัวนี้ร้องเพลงนะครับคาราโอเกะนะได้เลยสบายๆเสียงหวานๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ทดสอบทดสอบครับ มีลูกเล่นให้เล่นเยอะ
มีลูกเล่นเยอะมากนะครับนี่ครับชุดนี้ก็เป็นชุดมาตรฐานนะครับ ชุดขายดีของทางร้านนะครับผม <coughs> เดี๋ยวเปิดเพลงอีกนิดนึงนะครับ
สาวเออเอาขอเสียง ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรบนในบ้านรักใจละสามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ละของมีเหตุนะว่าแค่เอาทองไปบางเถิดนะมาเต็มหน้า ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยละใครเหงาใครทุกข์อันลูกก็ขึ้นมาปวดพูดความมวนขอให้รวยรวยมาเต็มหน้ามีแต่คนสวยสวย